สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายนะครับคลิปนี้จะมาเฉลยแบบฝึกตรวจสอบความเข้าใจ นะครับหน้า 118 หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่มที่2นะครับบทที่ 7 ในเรื่องรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ฝากกันเช่นเคยนะครับฝากกดติดตามช่อง Kru_ต่ายติวเตอร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเลือกทั้งหมดนะครับเพื่อ ให้การแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับที่มีการอัปโหลดคลิปใหม่นะครับฝากด้วยนะครับไปดูแบบฝึกตรวจสอบความเข้าใจหน้า 118 กันเลย ตรวจสอบความเข้าใจนะครับหาพื้นที่ของรูปที่ กำหนดนะครับตรวจสอบความเข้าใจมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 รูป 6 ข้อนะครับไปดูกันทีละรูปเลยนะครับเขาให้หาพื้นที่ของรูปที่กำหนดนะครับที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้เราเคยหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกับรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับคราวนี้เขาก็เอามารวมกันเพื่อเป็นการตรวจสอบความเข้าใจของเด็กๆนะครับว่าสามารถหาพื้นที่ของรูปที่กำหนดให้ได้หรือไม่นะครับ ข้อที่1นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนาน รูปหนึ่ง นะครับ มีด้านนี้ขนานกับด้านนี้นะครับข้างบนขนานกับด้านล่าง นะครับและ ให้ส่วนสูงมาคือ 8 เมตร นะครับซึ่งส่วนสูงก็จะตั้งฉากกับฐานเพราะนั้นถ้าเราให้ด้านนี้เป็นฐานความยาวก็เท่ากับด้านนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นในข้อที่1เราก็จะได้ว่าสูง 8 เมตรฐาน ความยาวของฐาน 12 เมตรนั่นเอง วิธีทำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน สูงเท่าไหร่ครับ ความสูง 8 ฐาน 12 ให้หน่วยมาเป็นเมตรเพราะนั้นคำตอบก็ต้องเป็นตารางเมตร นะครับ8คูณ12 12 8 เป็น 96 ตารางเมตร ดังนั้นสี่เหลี่ยมด้านขนานมีพื้นที่นะครับ 96 ตารางเมตร ตอบ 96 ตารางเมตร นะครับสำหรับข้อที่ 1 ข้อที่ 2 นะครับ ส่วนสูงเป็นเส้นประตั้งฉากกับฐานให้มา3นะครับความยาวของฐานให้มา5 พื้นที่วิธีทำนะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน ให้สูงมาเท่าไหร่ครับ ให้สูงมา 3 ฐานเท่าไหร่ครับ 5 มีหน่วยเป็นเซนติเมตร เพราะนั้น เมื่อนำมาคูณกันก็จะได้หน่วยเป็นตาราง เซนติเมตร 3 คูณ 5 เท่ากับ 15 ตาราง เซนติเมตรนะครับ ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีพื้นที่ 15 ตาราง เซนติเมตร ตอบ 15 ตาราง เซนติเมตรนะครับ ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 นะครับ ถ้าสังเกตมีขีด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 แสดงว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะครับ ส่วนสูงจะอยู่ตรงนี้ให้มาที่ 2.6 เซนติเมตรนะครับ แสดงว่าฐานด้านนี้ก็ต้องยาว 5.5 นะครับ เพราะ 1 ขีดเหมือนกันด้านนี้ 5.5 อันนี้ก็ขีดเดียวขีดเดียว เพราะนั้นฐานจะต้องได้ 5.5 สูงจะต้องได้ 2.6 นะครับ วิธีทำข้อที่ 3 จะได้ว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับความสูงคูณ ความยาวของฐานให้สูงมาเท่าไหร่ครับ ให้สูงมาเท่ากับ 2.6 คูณความยาวของฐานคือ 5.5 2.6 คูณ 5.5 นะครับ 5 6 30 ใส่ 0 ทด 3 5 2 เป็น 10 กับตัวทด 3 ก็เป็น 13 นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน 5 เหมือนกัน 5 6 30 ก็ใส่ 0 ทด 3 5 2 เป็น 10 ก็เป็น 13 นะครับ แล้วก็นำมาบวกกัน 0 ไม่มีตัวบวกชักลงมา 3 บวก 0 ได้ 3 1 กับ 3 เป็น 4 1 ไม่มีตัวบวกชักลงมา ทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณทศนิยม 1 ตำแหน่ง ก็ย่อมได้ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ เพราะนั้นก็นับมา 1 ตัว 2 ตัว 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งแล้วก็ใส่จุดก็จะได้ 14.30 ซึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ 14.3 นะครับ 0 อยู่ข้างหลังใส่หรือไม่ใส่ก็มีค่า เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น ได้เท่ากับ 14.3 นะครับ ให้มาเป็นเซนติเมตรหน่วยก็เป็นตาราง เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตารางเซนติเมตร ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี้มีพื้นที่ 14.3 ตาราง เซนติเมตรนะครับ 14.3 ตาราง เซนติเมตร ข้อที่ 4 ก็จะคล้ายๆกับข้อที่ 3 นะครับ สังเกตด้านนี้ 1 ขีด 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 แสดงว่า 4 ด้านนี้ยาวเท่ากันคือ 4.2 เซนติเมตร ความสูงก็คือเส้นประที่ตั้งฉากกับฐานก็คือ 4 เซนติเมตร เพราะนั้นสูง 4 ฐาน 4.2 นั่นเอง วิธีทำนะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน ให้สูงมาเท่าไหร่ครับ ให้ความสูงมา 4 ให้ฐานมา 4.2 นะครับ หน่วยตรงนี้เป็นเซนติเมตร เพราะนั้น คำตอบต้องได้ตาราง เซนติเมตรนะครับ 4คูณ 4.2 นะครับ 4.2 คูณ 4 หรือ 4 คูณ 4.2 อันเดียวกัน 4 2 เป็น 8 4 4 16 จำนวนเต็มคูณทศนิยม 1 ตำแหน่ง ก็ได้ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ นับมา 1 ตำแหน่งแล้วก็ใส่จุด เพราะฉะนั้นเท่ากับ 16.8 ตาราง เซนติเมตร ดังนั้นนะครับ ข้อที่ 4 จะได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีพื้นที่ 16.8 ตารางเมตร ตารางเซนติเมตรนะครับ ขออภัย ตารางเซนติเมตร ตอบ 16.8 ตารางเซนติเมตร ข้อที่ 5 นะครับ เส้นประความสูงให้มาที่ 3 เซนนะครับ อันนี้ 1 ขีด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  แสดงว่าด้านนี้ยาว 4 นะครับ อีก 3 ด้านก็ต้องยาว 4 เซนติเมตรเหมือนกันนะครับ เพราะว่าขีดเดียวเหมือนกัน แสดงว่าให้ความสูงมา 3 เซนติเมตร ให้ฐานมา 4 เซนติเมตร วิธีทำนะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานให้ความสูงมาที่ 3 เซนติเมตร ให้ฐานมาที่ 4 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ 3 คูณ 4 หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร 3 4 เท่ากับ 12 นะครับ ตาราง เซนติเมตร ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีพื้นที่ 12 ตาราง เซนติเมตร ตอบ 12 ตาราง เซนติเมตร เซนติเมตรนะครับสำหรับข้อที่ 5 ข้อ 6 นะครับ ให้ส่วนสูงมา 3.8 นะครับ รูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ฐาน ฝั่งด้านนี้ยาวเท่ากับด้านนี้นะครับ เพราะนั้นฐานอยู่ตรงนี้ ด้านนี้ 4.5 ด้านนี้ก็ 4.5 ซึ่งยาวเท่ากันและก็ขนานกันนะครับ ด้านนี้ก็ยาวเท่ากับด้านนี้และก็ขนานกัน วิธีทำนะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานให้สูงมาเท่าไหร่ครับ ให้สูงมา 3.8 เพราะนั้นก็เท่ากับ 3.8 คูณความยาวของฐานคือ 4.5 นะครับ ตรงนี้เป็นเมตร เพราะนั้นคำตอบก็จะต้องเป็นตารางเมตร 3.8 คูณ 4 3.8 คูณ 4.5 นะครับ 5 8 40 ใส่ 0 ทด 4 5 35 กับตัวทด 4 ก็เป็น 19 ใช่ไหมครับ 5 35 กับตัวทด 4 ก็เป็น 19 4 8 32 ก็ใส่ 2 ทด 3 4 3 12 กับตัวทด 3 12 กับ 3 ก็เป็น 15 นะครับ 0 ไม่มีตัวบวกชักลงมา 9 บวก 2 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 1 กับ 5 เป็น 6 กับตัวทด 1 ก็เป็น 7 1 ไม่มีตัวบวกชักลงมา ทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณทศนิยม 1 ตำแหน่งได้ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งแล้วก็ใส่จุดเท่ากับ 17.10 หรือ 17.1 ตาราง เมตรนะครับ เลข 0 ที่อยู่ข้างหลังตัวนี้ใส่หรือไม่ใส่มีค่าเท่ากัน ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีพื้นที่ 17.1 ตารางเมตร ข้อที่ 6 ตอบ 17.1 ตารางเมตร จากสิ่งที่ได้เรียนรู้มานะครับ 1. พิจารณาได้อย่างไรว่าส่วนของเส้นตรงใดเป็นส่วนของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน พิจารณาได้อย่างไรว่าส่วนของเส้นตรงใดเป็นส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รู้ได้ยังไงว่าส่วนของเส้นตรงใดคือส่วนสูง ตอบนะครับ ส่วน ของ เส้น ตรง ที่ เป็น ส่วน สูง ของ รูป สี่เหลี่ยม ด้าน ขนาน ที่โจทย์ถามนี้นะครับ เป็น ระยะ ห่าง ระหว่าง ด้าน คู่ ขนาน นั่นเอง นะครับส่วนของเส้นตรงที่เป็นส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ก็คือเป็นระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนาน ข้อที่ 2 ถ้าต้องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานและรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนต้องรู้สิ่งใดบ้างอะไรบ้าง ที่เราต้องรู้เพื่อหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกับรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ตอบนะครับที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้นะครับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานและสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับอะไรนะครับความสูงคูณความยาวของฐานเพราะนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้คือความสูง นะครับ และ ความยาว ของฐาน ซึ่ง นะครับหน่วย ความยาว ต้อง เป็นยังไงครับต้องเป็น หน่วย เดียวกัน ถ้าเป็นเซนก็ต้องเป็นเซนติเมตรเหมือนกัน นะครับหน่วยเดียวกันถ้าเป็นเมตรก็ต้องเป็นเมตรเหมือนกัน นะครับถ้าเป็นเซนติเมตรก็เป็นเซนติเมตรเหมือนกันถ้าเป็นกิโลเมตรก็ต้องเป็นกิโลเมตรเหมือนกันถ้าเป็นวาก็ต้องเป็นวาเหมือนกันนะครับโดย ส่วน สูง ที่ว่า นะครับ ต้อง ตั้ง ฉาก กับฐานด้วย นะครับวิธีการสังเกต และก็ต้อง รู้นะครับก็คือส่วนสูงนี้จะต้องตั้งฉากกับฐานด้วย นะครับก่อนจบคลิป ตรวจสอบความเข้าใจนะครับในหน้า118หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป .5 เล่ม 2 เรื่องรูปสี่เหลี่ยมนะครับก่อนจะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับสำหรับคนทำคลิปนะครับเพื่อที่จะรีบมาทำคลิปในครั้งหน้าให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ